นะครับ เราจะมาลุ้นพระนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพี่ออโต้แกะดูนะครับ ว่ามีกี่องค์ครับพี่ออโต้แกะดูนะครับ เติมเข้ามาครับเติมเข้ามา
งำงำ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย พี่ออโต้แกะดูอ่ะพี่ออโต้มีกี่องค์เขานับดิ
ห้า
ห้าครับ
ห้านะ แล้วรุ่นอะไรพี่ออโต้อ่านชื่อรุ่นดิ ยกเอามาอ่านดิมองเห็นเปล่า
เศษ เอ้ยไม่ใช่
แป๊บหนึง
เศษ อ่าข้างไหนวะเนี่ยชื่อรุ่นนะ หลวงพ่อพัตย์ไว้ให้ด้วยไม่มีชื่อรุ่นอ๋อนี่ข้างบนนี่ไง
ใช่ไง
เศรษฐี เงินพันล้าน
เศรษฐีพันล้าน
อ่ะเดี๋ยวใครจะเปิดเอาคนละกี่องค์ครับใครเปิดกี่องค์ครับ
ขอคนแรก
เดี๋ยวก่อนตัวกี่องค์ มาว่าองค์ดิ
แล้วก็พี่ไง
ไก่พ่อเปิดบ้างสิ
เดี๋ยวว่านะเปิดคนแรก
อ่ะ ใครเปิดคนแรก
หนู
อ่ะ
อืม
คนแรกนะครับดูนะครับจะได้เนื้ออะไรนะครับ
ลงยาธงชาติเนื้อเงิน
เฮ้ยสยองขวัญเลยที่จะได้งั้นนะ ลุ้นให้ดีลุ้นให้ดีนะครับลุ้นให้ดีนะครับ
ขอดูก่อน
นะครับ เฮ้ยเฮ้ย
เนื้อ
ทองทิพย์
เนื้อทองทิพย์ขอดู
เกลือได้เกลือ ไหนดิ
ลงยาเหลืองขอบส้ม
เนื้อทองทิพย์ลงยาส้ม อ่ะต่อไปต้านทายกัน
มันโคตรสวยเลยว่ะ
ต้าน สาธุยังตัวไม่สาธุเมื่อกี้เนี้ย นี่เล่นของครับเล่นของครับให้ได้เนื้อเงินนะครับ
อื้อหือไก่ยาก เอากันไก่แป๊บ
แกะถุงพลาสติกก่อนตี
แกะโคตรง่ายเลยตัน
ไหนอะ นี่แกะแถกแขนไปก่อนเนี่ยถึงถุงพลาสติกคราวนี้ขึ้นก่อน
ปิดไม่ได้พ่อ
เดี๋ยวค่อยปิดก็ได้
มาแล้ว มาแล้วกันครับ ปล่อยนะคะดีๆเด้อ หนึ่ง เกลือเรือ เกลือ
เปิดดูข้างหน้าดิ
เฮ้ยเปิดปิดไม่ได้
ไม่เกลือหรือว่าอะไร
ไหนเฮ้ยลงยาอะไรนะ เออก็โอเคอยู่เกลือเกลือเกลือ ไม่มีอาราก้าเลยว่ะอ่ะตัวเอา หนาปิดไม่ได้ไง
แล้วเปิดไม่ได้ว่าปิดให้หน่อยสิ
ก็วางอย่างนี้ไง
ปิดได้ละ
ก็เนี่ย
มาอันนี้กัน
เออว่ะเขาปิดไม่ได้ฮะตัว อ่ะตัว
ในของยังไม่มา
จะเอาหนังยางเอาหนังยางมัด
ของดียังไม่มา ของเกลือมาก่อน เชื่อหนูดิอันดีๆต้องอยู่ในท้าย
ใช่อ่ะไอดีอยู่นะ
ใช่ อันดีๆอยู่ในท้าย เชื่อหนู
เกลือ เนื้อทองแดง
ไหนดิ
เหมือนเป๊ะเลยลงยาเหมือนเป๊ะเลย
อะไรวะ
มาต่อไปตาหนู
ดวงไม่มา หอยตั้นได้อะไรวะ
หนูไม่รู้
อันเมื่อกี้เนี่ย ของตั้นลงยาเขียวเนื้อทองทิพย์
อะไรอ่ะ
ทองทิพย์อีกแล้ว
ทองทิพย์อีกแล้ว
โอ้โหเหลือพ่ออันเดียวแล้ว หมดยังเดี๋ยวถ่ายพ่อดิ
มานี่นะครับแป๊บนึง นี่นะครับ
สาธุขอให้ได้ ไม่เนื้อเงินก็เนื้ออมกาทีนะครับห้ารุ่นแรกเกลือทั้งนั้นเลย
มาดูกันว่าจะได้พาอะไรกันนะ เริ่มแกะแล้วนะครับมา first
ปิดไม่ได้
plus first ดู
เกลือ
เกลืออีกแล้วนะครับ <laughs> เกลืออีกแล้วนะครับ
อะไรวะ
โคตรเกลือเลยนะครับ
เฮ้ยเรียกยางเรียงดิ
ตอนนี้ อะไร
จะพาตะหล่น
มีอันนี้สวยองค์เดียวเองเนี่ย
องค์ของใครอ่ะ
ของตั้น
อ๋อ เอาแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง
บ่อพังมาแล้วของหนูว่า
เฮ้ย
พังจบสิ้น
เปิดปิดไม่ได้
ไอ้ตั้นกล้องมาดิ
เอาแป๊บหนึ่งนะฮะ
โอ้โห
มอง
เฮ้ยทำไมกล้องไม่โฟกัสวะ
ฟ้าเลย
แต่ของยังไม่มา
กันค่ะ
นี่ฮะห้าองค์ฮะ โอเคฮะได้เกลือทั้งนั้นเลยครับ
เหลือทั้งนั้น
โอเค